สวัสดีครับ ผมอิสราจากปรึกษา Japan Visa Consulting Office สำนักงานปรึกษาวีซ่าปรึกษา Japan นะครับ ครับก็สำหรับเรื่องการเดินทางจากญี่ปุ่นเข้าประเทศไทยที่มีการอัปเดตอยู่เรื่อยๆนะครับ อย่างที่ทางเราเคยแนะนำผ่านทางช่องนี้ไปเมื่อเดือนที่แล้วนะครับ ว่าสำหรับคนไทยนั้น Thailand Pass ไม่จำเป็นต้องใช้แล้ว ตอนนี้ล่าสุดนะครับ เมื่อวันที่ สามสิบ มิถุนายนที่ผ่านมา ก็ได้มีการอัปเดตเพิ่มนะครับ ก็คือว่าตอนนี้ทั้งคนไทยและคนต่างชาติไม่จำเป็นจะต้องใช้ Thailand Pass ในการเดินทางเข้าประเทศไทยอีกต่อไปแล้วนะครับ โดยตอนนี้เนี่ยสำหรับทั้งสำหรับทั้งคนไทยและคนต่างชาติ เอกสารที่ต้องใช้ในการเดินทางจากญี่ปุ่นเข้าประเทศไทยตอนนี้เหลือแค่ หนึ่ง คือพาสปอร์ต สอง คือวัคซีนพาสปอร์ตนะครับ หรือใบรับรองการฉีดวัคซีน ซึ่งใบตัวนี้ไม่ใช่แค่ไม่ใช่ใบอ่าไม่ใช่เฉพาะใบเสร็จที่ได้มาตอนฉีดวัคซีนอย่างเดียว แต่ว่าจะต้องเป็นใบหลักฐานที่มีทั้งภาษาญี่ปุ่นและภาษาอังกฤษนะครับ โดยสามารถขอได้ที่เขตสำนักงานเขตที่ทางคุณอยู่อาศัยอยู่นะครับ ก็ควรที่จะขอใครที่มีแผนจะเดินทางกลับก็ควรรีบขอเอาไว้แต่เนิ่นๆเลย เพราะแต่ละเขตก็จะมีวิธีและขั้นตอนการขอไม่เหมือนกัน โดยส่วนใหญ่จะใช้เวลาประมาณ หนึ่ง อาทิตย์นะครับ ก็อย่างที่บอกไปพาสปอร์ตนะครับ แล้วก็หลักฐานการฉีดวัคซีน หรือกรณีที่ยังฉีดวัคซีนไม่ครบ ก็จะต้องใช้ผลตรวจ พี ซี อาร์ ที่ตรวจภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงก่อนที่จะเดินทางนะครับ แล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ยสำหรับคนต่างชาติจำเป็นจะต้องทำประกันสุขภาพตอนนี้ไม่จำเป็นแล้วนะครับ ก็คือนอกจากเอ่อเรื่องหลักฐานการฉีดวัคซีนที่เพิ่มมาเนี่ยการเดินทางจากญี่ปุ่นเข้าไทยก็แทบจะไม่มีอะไรแตกต่างจากสมัยก่อนโควิดนะครับ ก็คือสามารถเดินทางได้ง่ายขึ้นมากนะครับ แล้วก็ดังนั้นตอนนี้เนี่ย เอ่อ Thailand Pass ไม่จำเป็นต้องใช้แล้วไม่ว่าสำหรับคนชาติไหนนะครับ ถึงตอนนี้เว็บไซต์เขาจะยังทำงานอยู่แต่ว่าก็ไม่จำเป็นต้องเข้าไปยื่นข้อมูลเพื่อขอ Thailand Pass แล้ว แล้วก็ทางเว็บไซต์ยังมีการแจ้งเตือนว่าถ้ามีการส่งเมลมาเอ่อแจ้งเรื่อง Thailand Pass หรือว่าแจ้งให้กรอกข้อมูลอะไรเพื่อเอาใบ Thailand Pass หลังจากนี้เนี่ยมีความเป็นไปได้สูงว่าจะเป็นเมลปลอมเป็นสแปม เพราะฉะนั้นก็ ขอให้อย่าไปเปิดหรืออย่าไปคลิกลิงก์ที่อยู่ในเมลนะครับสำหรับการเดินทางจากไทยเข้ามาญี่ปุ่นตอนนี้ก็หลายคนก็คงตั้งตารอที่จะกลับมาเที่ยวญี่ปุ่นกันนะครับ แต่ว่าก็ต้องขอบอกว่าตอนนี้ยังไม่มีการเปิดฟรีวีซ่าสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับสำหรับการเดินทางเข้ามาจะต้องเป็นมากับกรุ๊ปทัวร์นะครับ ซึ่งค่อนข้างตอนนี้ราคาก็ค่อนข้างแพงอยู่อาจจะประมาณเอ่อเป็นหลายหมื่นเป็นหลักหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่นก็มีนะครับ แล้วก็อีกกรณีหนึ่งคือมีการมี การเชิญจากคนที่อาศัยอยู่ในญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งเห็นหลายคนเรียกกันว่าวีซ่าเยี่ยมเพื่อน แต่ว่าก็อันนี้คือจะต้องมีเหตุผลที่จะต้องยื่นกับทางรัฐบาลญี่ปุ่นที่ ทำให้เขายอมอนุญาตได้ ซึ่งการที่จะมาเที่ยวเฉยๆเนี่ยอาจจะยังเป็นไปได้ยากนะครับ ก็ขอให้รอติดตามข่าวกันต่อไป เพราะว่าก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันที่ทางการญี่ปุ่นอาจจะเปิดให้มีการฟรีวีซ่าเข้าประเทศภายในปีนี้ก็เป็นได้นะครับ ก็เพื่อที่ถ้าถ้ามีข้อมูลใหม่ๆใดๆเข้ามาเราก็จะนำมา นำเสนอผ่านทางช่องนี้ต่อไป เพราะฉะนั้นอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe แล้วก็แชร์ข้อมูลนี้ให้กับเพื่อนๆของทุกคน เพื่อให้ทุกคนอัปเดตข้อมูลกันด้วยนะครับ ครับสำหรับครั้งนี้ก็สวัสดีครับ